ก่อนอื่นก็คือขอร้องแม่ทัพจี้เหิงค่ะ อย่าปล่อยผมก่อนนอนได้ไหม เพราะว่ามันหล่อไม่ไหวจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการรีวิวซีรีส์เรื่องราวที่มันมีความ cute ความน่ารักหนักมาก อยากให้เพื่อนๆได้ไปดูค่ะ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ Dr. Cutie หมอหญิงสุด cute ที่ Porly Review คิดว่าแม่ทัพ cute ยิ่งกว่าค่ะทุกคน โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีทั้งหมด 28 ตอนด้วยกันนะคะนำแสดงโดยหวงจวิ้นเจี๋ยค่ะ หรือว่าที่เพื่อนๆคุ้นเคยจากซีรีส์เรื่องชะตารักสลับเกี้ยวนั่นเอง ซึ่ง Porly Review ก็ได้รีวิวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ประกบคู่กับซุนเชียนค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของเถียนชีนะ เป็นผู้หญิงหญิงสาวทุกคนที่ปลอมตัวเป็นชาย เพื่อที่ต้องการจะสืบหาความจริงเกี่ยวกับคนร้ายที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอนะคะ และเพื่อที่จะเข้าไปในจวนของแม่ทัพจี้เหิงก็คือคนร้ายเนี่ยเบาะแสนะคะ ต้องไปสืบที่เรือนของแม่ทัพจี้เหิงก็คือแม่ทัพสุดหล่อเหลาพระเอกของเรานั่นเองค่ะเถียนชีค่ะเลยปลอมตัวเป็นหมอหลวงทุกคนติดตามท่านหญิงนะคะ ที่ได้พระราชทานสมรสเนี่ยแต่งงานกับแม่ทัพจี้เหิง แต่ว่าทุกคนก่อนที่จะได้สืบอะไรเนี่ยท่านหญิงค่ะโดนเหมือนแบบ วางยาลอบ วางยานะคะลอบฆ่าก่อนงานแต่งงานนะเพียง1วันนะคะทำให้เถียนชีเนี่ยตกเป็นผู้สงสัยไปโดยปริยาย เพราะว่าเป็นแบบว่าเหมือนคนใกล้ชิดเป็นหมอหลวงที่ใกล้ชิด ก็อาจจะเป็นคนร้ายที่วางยาลอบฆ่าท่านหญิงก็ได้ค่ะ และด้วยแม่ทัพจี้เหิงของเรานะคะ ก็แบบว่าเริ่มสงสัยในตัวหมอหลวงเถียนชีของเรานะ ก็เลยจับเถียนชีค่ะ มาเป็นผู้รับใช้ใกล้ตัวนะ แบบว่าจะได้จับตาดู 24 ชั่วโมง แต่ทีนี้ทุกคนมันเกิดความฮาเกิดขึ้น เพราะว่า แม่ทัพจี้เหิงของเราอะตอนกลางคืนเขานอนไม่หลับ แต่ทีเนี้ยในตอนกลางวันบังเอิญว่าอากาศมันร้อนค่ะ หมอหลวงเถียนชีก็แบบว่าอยากจะดูแลอย่างดีก็เลยพัดให้ แล้วปรากฏว่า พระเอกแม่ทัพของเราสามารถหลับได้นะคะ อย่างดีตอนคืนค่ะเขาก็เลยเรียกเถียนชีให้มาแบบดูแลอีกทีแบบเถียนชีก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันจะพัดให้นะ ซึ่งมันไม่ใช่พัดแบบพัดธรรมดาแบบอากาศร้อนแบบนี้ทุกคนมันเป็นการพัดที่แบบว่า ให้เปรียบเสมือนลมธรรมชาตินะซึ่งก็สามารถทำให้แม่ทัพจี้เหิงของเราอะหลับได้ลึกมาก จึงเกิดเป็นคำครหาที่เกิดขึ้นในจวนทุกคน เพราะว่าปู่เสินที่เป็นคนใกล้ชิดพระเอกอะดันใช้คำที่เรียกหมอหลวงเถียนชีอะ ในตอนกลางคืนนะที่จะมาให้พัดมาให้ดูแลพระเอกว่าคนรับใช้บนเตียงมันก็เลยเกิดเป็นคำที่แบบว่า หมอหลวงเถียนชีก็ผู้ชายแม่ทัพจี้เหิงก็ผู้ชายมันจะยังไงและใช้คำว่าคนรับใช้บนเตียงทุกคนมันก็เลยเกิดเป็นฉากฮาฉากตลกมากที่อยากให้ทุกคนดูพร้อมๆกับความฟินความลุบลิบที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งในที่สุดก็สามารถจับคนร้ายนะคะที่วางยาลอบฆ่าท่านหญิงได้เถียนชีก็เหมือนแบบว่าสบายและ หมดข้อสงสัยแต่ในขณะเดียวกันทุกคนเถียนชีก็ได้ข้อมูลเบาะแสนะคะเพิ่มเติมขึ้นมาว่าคนร้ายเนี่ยอยู่ในจวนแน่ๆเพราะว่าสูตรยาที่ใช้ วางยาท่านหญิงเนี่ยเป็นสูตรที่แบบว่าเถียนชีเหมือนเคยเห็นมาก่อนนะคะก็เลยคิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะอยู่ในเรือนแต่ก่อนที่จะสืบหาคนร้ายได้นั้นไม่รู้ว่าเถียนชีจะสามารถเอาตัวรอดในจวนนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าแม่ทัพจี้เหิงอ่ะเหมือนเริ่มมีความรู้สึกสงสัยบางอย่างนะคะเพราะว่าด้วยเรื่องราวเหตุการณ์ความใกล้ชิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เถียนชีอ่ะทำไมมันดูแบบมือไม้สวยจางกริยาท่าทางมันดูมีความเรียบร้อยเหมือนแบบว่าผิดแปลกไปจาก บุรุษสตรี บุรุษนะคะก็เลยแบบเหมือนสตรีอะไรอย่างนี้แม่ทัพจี้เหิงก็เริ่มเกิดความสงสัยเนาะจากการสังเกตสังกาอะไรอย่างนี้เถียนชีนะคะเริ่มจับได้ว่าเฮ้ยเขาจะจับความลับเราได้ไหมเถียนชีค่ะก็ต้องพยายามปิดความลับนี้เนาะเพราะว่ามีผู้ที่ล่วงรู้ความลับนี้แล้วค่ะว่าเถียนชีเป็นผู้หญิงนะนั่นก็คือเสี่ยวโหเย่น้องชายของท่านแม่ทัพจี้เหิงนั่นเองที่เราก็ขอภาวนาค่ะว่าเสี่ยวโหเย่ค่ะอย่าเพิ่งเปิดโปงความลับนี้เลยนะช่วยเถียนชีด้วยซึ่งนอกจากภาวนาที่จะให้เสี่ยวโหเย่เนี่ยไม่เปิดโปงความลับแล้วนั้นเถียนชีค่ะก็ต้องพยายามช่วยตัวเองด้วยนะทุกคนโดยการที่แบบว่าไปหอคณิกาทำตัวให้แบบว่าดูเป็นชายมาดแมนชอบแบบไปส่องหญิงอะไรอย่างนี้คือแบบฮามากทุกคนจนแบบแม่ทัพจี้เหิงบอกว่าเจ้านี่บ้าผู้หญิงจริงๆเลยนะแบบเป็นฉากที่ฮาตลกมาก ที่แบบ แบบนางเอกวางแผนได้ดีจนคนดูอย่างเราก็เชื่อแล้วนะว่าหมอเถียนชีอ่ะเป็นผู้ชายแน่ๆไม่ใช่ผู้หญิงปลอมตัวมาหลอกแต่ก็ไม่รู้ว่าแม่ทัพจี้เหิงของเราจะเชื่อในแผนการของเถียนชีหรือเปล่านะคะที่เราก็ต้องตามไปดูกันต่อในเรื่องค่ะทุกคน ใดๆก็คือทุกคนแม่ทัพจี้เหิงพระเอกของเราขี้แกล้งมากแกล้งแบบว่าเนี่ยถ้าดอกไม้ที่มีอยู่ประมาณ10ดอกทุกคนร่วงโรยไปหมดแล้วเถียนชีอ่ะยังหาคนร้ายไม่ได้นะเถียนชีจะต้องตายแล้วคือแกล้งด้วยการแบบว่ามีดอกอยู่10ดอกเดินไปเด็ดทุกคนในขณะที่เถียนชีก็คือพยายามรดน้ำใส่ปุ๋ยเลี้ยงดูอย่างดีให้ดอกนั้นสามารถที่จะอยู่บนกิ่งก้านต้นได้นานที่สุดแต่พระเอกก็คือแบบว่าเดินไปเด็ดเดินไปเด็ดอะไรอย่างนี้แบบขี้แกล้งหลายอย่างมากแกล้งจนแบบว่าเอานางเอกมาเป็นคนอาบน้ำให้ตัวเองแต่สุดท้ายค่ะกลายเป็นตัวเองนี่แหละ ที่เขินนางเอกหนักมากฉากนี้อยากให้ไปดูมันมีความแบบว่าจะแกล้งเขาแต่ทำไมเหมือนเราโดนแกล้งเองเรารู้สึกแบบว่าเขินอายเองอยากให้ไปดูค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปพอแบบเอามาแบบเอาเขามาดูแลเรากลายเป็นความใกล้ชิดความสนิทสนมเกิดขึ้นซึ่งความจริงมันก็มีที่ไปที่มาในความสัมพันธ์ความฟินที่เกิดขึ้นนะทุกคนเพราะว่าพระเอกกับนางเอกแม่ทัพจี้เหิงกับเถียนชีเคยเจอกันเมื่อตอนเด็กก็เพราะว่าพ่อแม่ของเถียนชีเคยทำงานในเรือนของแม่ทัพนี่แหละทุกคนก็เลยทำให้ทั้งสองคนมีโอกาสบังเอิญได้รู้จักกันและแม่ทัพจี้เหิงก็คือฝังใจเกี่ยวกับเด็กหญิงเด็กสาวในวันนั้นมากอยากจะตามหาตัวมาตลอดและเพราะเหตุการณ์ที่แบบอยากจะตามหาเด็กผู้หญิงครอบครัวของเด็กผู้หญิงคนนั้นนี่แหละทุกคนที่ทำให้แม่ทัพจี้เหิงของเราอ่ะฝันร้ายมาตลอดมันก็พอดีกันไงที่นางเอกมาดูแลก็เลยทำให้พระเอกอ่ะสามารถนอนหลับลึกได้ที่เราก็รอลุ้นค่ะว่าให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ล่วงรู้ความจริงนี้สักทีว่าต่างคนต่างก็คือพี่ชายน้องสาวที่แบบว่าอยากจะพบเจอกันมาตลอดหวังว่าทั้งสองคนจะสามารถจำความได้ว่าเคยเจอกันนะคะเขาฟินเขาผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กนี่เอง และอยากจะบอกทุกคนว่านอกจาก มีแม่ทัพจี้เหิงที่ยิ่งใหญ่แล้วนั้นในเรือนของแม่ทัพจี้เหิงนั้นยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าค่ะทุกคนทุกคนเดาไม่ออกแน่นอนเพราะว่ามันเป็น ความสุดที่ Porly Review ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนั่นก็คือเทพเซียนค่ะ เทพเซียนเต่านะคะแล้วก็เทพเซียนดอกไม้ก็มาที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ไปดูว่า เซียนเต่าและเซียนดอกไม้หน้าตาเป็นยังไง หามากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ไปดูประทับใจมากจริงๆค่ะที่สุดท้ายเราก็ต้องตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อค่ะว่าเถียนชีจะสามารถหาตัวคนร้ายได้ไหมสนุกลุ้นหนักมากมีความพลิกแพลงแบบโอ้คาดการณ์ไม่ถึงเลยทุกคน แล้วก็แม่ทัพจี้เหิงจะสามารถนอนหลับสนิทได้ไหมจะจำได้หรือยังว่าเถียนชีคือเด็กผู้หญิงในวันนั้นนั่นแหละทั้งสองคนจะจำกันได้ไหมเรื่องราวจะสนุกสนานจะฟินจะฮาจะเศร้าเขาน้ำตาขนาดไหน เพื่อนๆอย่าลืมตามไปรับชมกันต่อใน Dr. Cutie หมอหญิงสุดคิ้วอย่าลืมตามไปรับชมกันต่อด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยนะ ไปดูแล้วเป็นยังไงบ้างมาเม้นบอกกันด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย